Wait a minute.
เอ๊ผมว่าผมเห็นอะไรแปลกๆนะผมว่าสกิล job 5เนี่ยมันเปิดตัวสกิลเดียวหรือเปล่า หรือพูดง่ายๆสกิลประจำตัวที่ควรจะมา4สกิลต่อ1ตัวละครเนี่ยมันจะมาแค่สกิลเดียว หรือไม่ เรามาดูข้อสังเกตกันดีกว่าครับ โดยอิงจากเซิร์ฟเกาหลีต้นตำรับสกิล job 5สกิลแรกคือสกิลอะไร และถ้ามีสกิลที่ไม่ใช่สกิลแรกโผล่มาในวิดีโอเปิดตัว job 5 ของ Maple N เนี่ยแสดงว่าข้อสันนิษฐานนี้ก็ตกไปครับ แสดงว่าอาจจะมาทีเดียวทุกสกิลเลย แต่ถ้าไม่ล่ะก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยผมจะอิงจากเว็บ Orange Mushroom นะครับ ซึ่งเว็บนี้เป็นรวม patch ของเกาหลีนะครับ ผมจะมาดูกันว่าตอน patch เปิดตัว job 5เนี่ย เขาเปิดตัวด้วยสกิลอะไรกัน ตอนที่เขามาสกิลเดียวเนี่ยครับ เรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ Phantom เมื่อกี้ผมไม่เห็นสกิลอะไรนะครับ job 5ข้ามไปก่อนครับ ต่อไป Mage ไฟ Mage ไฟสกิลนี้คือ Dot Punisher ครับ เราก็มาหากันไฟพิษ Dot Punisher ครับสกิลนี้เป็นสกิลแรกที่เปิดตัว job 5สกิลแรก ดูต่อครับดูต่อ อันนี้ Marksman ครับ Marksman สกิลอันนี้สกิลซูมผมก็ คุ้นๆไม่แน่ใจลองมาดูกันดีกว่า Marksman ครับ Marksman โอ้ใช่เลยสกิลนี้ชื่อ True Snipping เป็นสกิลแรกที่เปิดตัวตอน job 5ครับ ดูต่อครับดูต่อ อันนี้ประเด็นเรื่อง node อันนี้ผมมีลางสังหรณ์ครับว่า node trio เนี่ยปกติอะ ถ้าตอนเปิดตัว job 5เลยอะคุณ craft ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปิดหา trio ของคุณจนกว่าคุณจะได้ที่คุณต้องการ ซึ่งนานใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นปัจจุบัน job 5ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเลือก craft ได้เลย อันนี้ง่ายมากแล้วมันจะดีมาก ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าชูตรงนี้เขาจะหมายถึงเลือกได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ครับ แต่ภาวนาให้มันเลือกได้เลยครับ จะได้ไม่วุ่นวาย นอกประเด็นครับเรามาต่อกันดีกว่า อันนี้ไม่อะไรอันนี้ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไรข้ามมาดูไม่อะไรเปิดตัวซิกนัทครับ เปิดตัวซิกนัทเรามาส่องสกิลกันดีกว่า ดอนวอลสกิลนี้เป็นสกิล เป็นสกิลใหม่ แต่ มันคือสกิลแรกที่เปิดตัวของดอนวอลถ้าผมจำไม่ผิดผมมาดูดอนวอลดอนวอลโซมาสเตอร์เนี่ยครับ เมื่อก่อนอะสกิลเปิดตัวดอนวอลเป็นสกิลนี้ แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นสกิลหลุมดำแต่ นั่นหมายความว่า มันคือสกิลแรกอีกแล้วแหละครับ เริ่มมีเค้าลางแปลกๆThunder Breaker หรือ Striker ผมไม่ชัวร์เลย อันนี้ผมไปดูมาละ Striker ผมไม่ชัวร์เลยว่ามันเป็นสกิลแรกหรือเปล่า มันเป็นแบบสายฟ้าสายฟ้าครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ผมข้ามไปก่อน Wind Archer ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะพายุลมเมื่อกี้อะครับพายุลม มันเป็น hyper นะครับ มันไม่ใช่ job 5อันนี้ยังไม่ชัวร์ครับ Night Walker Night Walker ย้อนให้ดูสั้นๆ ย้อนให้ดูสั้นๆหนามครับ มีหนามพุ่งขึ้นมาครับ เนี่ยครับ หนามนี่เป็น skill คิดว่าเป็น skill job แรกเหมือนกันนะครับ เป็น skill 5 อันแรกนี่ไงครับ job 5 Shadow Spear เป็น job 5 อันแรก ทำไมเราไม่เห็น 2 3 4 เลยล่ะ Mage ไฟ Mage ไฟ ไฟพิษ ไม่ใช่ไฟพิษสิ Blast Wizard skill เป็น skill job 4ถ้าผมจำไม่ผิด skill วางพื้นแล้วเพิ่ม final damage อะไรสักอย่าง แล้วก็อุกกาบาตเป็น hyper ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็ไม่ใช่ job 5เหมือนกันครับ มิฮิว มิฮิว skill โล่นี่รู้สึกจะเป็น job 5นะ โดมโล่นี่ผมครับ job เลยมิฮิวใช่ ถ้าโดมเป็น job 5จริงๆ และเป็น job 5อันแรก จากทั้งหมด 9 ตัวอย่างครับ ถ้าตัดตัวที่ไม่เห็นคลาส5ออกจะเหลือ 6 ตัวอย่าง ซึ่ง 5 ใน 6 มา skill แรกจริงๆครับ ข้อสังเกตน่าสนใจแปลกๆฮะ จะโดน GM เล่นแล้วมั้งเนี่ยผมหวังว่าผมจะคิดมากไปเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันแปลกๆจริงๆนะครับ ถ้า 1 มาครบทุก skill ไม่มีปัญหาเลยครับ อันนี้ดีมากๆ love เลย 2 เปิดตัว skill 1 เปิดตัว skill แรกก่อน แล้วพอชูชูมา เมืองลูซิดมาก็เปิดเพิ่มเรื่อยๆ อันนี้ดีครับ รอไม่นาน รอแป๊บเดียวเราก็ได้เล่นกันแล้ว 3 เปิด skill เดียวจริงๆ ต้องรอเป็นเดือน อันนี้แย่จริงครับ ภาวนา อย่าให้ข้อสังเกตนี้เป็นจริงเลยครับ ถ้ามาเป็น skill เดียวจริงนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกครับว่าคลาสไหน skill แรกคือเปิดมาดีเลยคลาสไหนเปิดมาเอ้ยยังไม่เกิด โอ้โห วุ่นวายกันอีกครับ สุดท้ายนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และขอให้มันไม่เกิดขึ้นด้วยเถอะ ผมเชื่อว่าข้อมูลผมมีตกหล่นไปบ้างครับ ใครที่เล่นคลาสนั้นๆมา ผมอาจจะไม่แม่นเท่าครับ ฝาก comment ช่วยกันได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไร เดี๋ยวผมจะอัปเดตใน description นะครับ ถ้าชอบ content แนวข้อมูล ข่าวสาร patch ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เจอกันครับ